ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมินะคะ มาจัดเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง INTERPUMP ดับเบิลยู เอส หนึ่งห้าหนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาร์ค่ะ น้องๆมาเยี่ยมร้านทับทิมสยามแต่เช้าเลยนะคะ อ้าว น้องเขาลองลองของอยากลองของจริงค่ะ ขอ test เองเลย หัวฉีดปรับได้หัวฉีดปรับได้ เออแพรแพรก็ได้ค่ะแพรสดดูดิ แพรสดยัง ฉีดเลย ลูกค้าท่านใดจะมาซื้อของสินค้าร้านทับทิมสยาม อยากมาลอง test แบบนี้ก่อนซื้อได้นะคะเรียนเชิญหน้าร้านทับทิมสยามค่ะ ปั๊มลมแบรนด์เราเอง
น้ำก็ไปก่อนระดับน้ำอยู่ด้าน
ทับทิมสยามปั๊มนะคะ
ให้น้องเติมน้ำมา
ลูกค้ามาจากชัยภูมิ มาซื้อเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง INTERPUMP ของแท้ค่ะ มอเตอร์มิตซูบิชิ ถังฉีดน้ำยาโฟม เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังสอนการใช้งาน ให้ลูกค้าผสมน้ำยาโฟมค่ะ ปั๊มลมทับทิมสยามปั๊มนะคะ รับประกันหัวสูบให้หนึ่งปีค่ะ ประกอบมอเตอร์มิตซูบิชิสามแรงม้าไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์นะคะ ความจุถังสองร้อยห้าสิบลิตรค่ะ ปั๊มลมตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอา โอ้มันมีน้ำน้ำฟอก
กำลังขึ้นของนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขา
ลูกค้าขึ้นของเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
โบกโบกเขา
เทสเรียบร้อย จัดของขึ้นรถเรียบร้อยค่ะ